ตัวในความเป็นตัวเอง ไม่ใช่บ้า
น้องเบลเร็วดิน้องเบลไปไหน
หรืออุปนิสัย แต่คือตัวตนที่แท้จริง
เอาพัดออกเร็วกิฟเร็วเอาพัดออกเอาพัดออกเร็ว เร็วดิ
เดาออกแล้วว่าผมพูดเรื่องอะไรอยู่
เออใครวะ
ฉัน
ว้าน้องแบมน้องแบมผมบ้านนี้เด็กเยอะบ้านนี้เด็กเยอะบ้านนี้เด็กเยอะ หัวเราะเลยยิ้มดิ
แล้วที่นั่นอยู่ที่ไหน
ยิ้มเร็วเอาพัดออกเร็ว
มันไม่ยอมให้เรารู้ แม่บริษัทมารับเราทุกวันตอนเช้า
<laughs>
เรานั่งรถแวนหน้าต่างติดฟิล์มดำมืดไปทุกวัน
โอ้ อู้ ใครวะเนี่ยใครวะ น้องแบม
อะไร
เฮ้มองอะไรกิ๊ฟ
ก็เพราะมันได้ยินช่วงคนกับฉัน
เบล ทำลายอาหารหมาไง เออทำเป็นเล่นตัวไม่ถ่ายรูปเนาะ เออใครเนี่ยเอาพัดออกเช อ๋อ <laughs> มาม น้องมาม
เธอมาที่นี่ทำไม โทษทีนะเจสซี่
อย่าพัดบังดิเอ
ไม่มีใครตามมาหรอกฉันทำตามที่คุณสอนทุกอย่าง
อ
เจสซี่ฉันขอโทษนะจริงๆนะอย่าโกรธฉันเลยนะ แค่โทรมาก็ได้ คือว่าฉันไม่รู้จะไปที่ไหนอะแต่เผอิญ
กิฟทำอะไรครับ
ไม่ใช่ที่นี่
ถ่ายพัด
ยกเว้นที่นี่
ฮะ
ถ่ายพัด
ฉันโดนเตะออกจากบ้านอุปถัมภ์ว่าไงนะ
ถ่ายพัดไง เออ
ฉันโดนไล่ออก พวกเขาไล่ฉัน
แดม
เพราะว่าฉันฟาดเคแม่อุปถัมภ์ตอนนั้นฉันสติแตก
มองอะไรฮะ
คือว่าฉันเริ่มคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้
มองอะไร
สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทุกคน